เบลเลอร์เบลล่าเลยครับพี่น้อง
ดีมาก ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ
รออยู่นะพี่
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ สวนพิยุทธนะครับ เป็นสวน สละ แต่ถ้าเรามองเผินๆเราก็จะเห็นว่ามัน มันเป็นสละที่มี เขาเรียกว่าความเป็นนิเวศ คือไม่ได้ปลูกอยู่เดี่ยวๆครับ อาอยากถามพี่ยุทธว่าทำไมออกแบบดีไซน์สวนสละให้เป็นให้มันเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมันอาจจะต่างกับสวนอื่นๆที่เราเคยเห็น
ปกตินะครับก็คือก่อนที่จะมาทำสวนสละในแนวที่เป็นแนวทางของผมเองนะครับ ก็ เป็นแนวการทำสละแบบคัดสายพันธุ์นะครับ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องใหม่ สำหรับเรื่องของการปลูกสละอินโดในแนวนี้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่จะเห็นกันในบ้านเราโดยเฉพาะในพัทลุงเราเนี่ยก็จะปลูกเป็นลักษณะเป็นแนวเดิมกันมากกว่า
อืม
ก็คือเป็นการส่งมอบรุ่นต่อรุ่นกันมากกว่า
ครับ
รุ่นพ่อปลูกไว้ก็ถ้าเกิดรุ่นลูกยัง ไม่ได้ทำเองก็เป็นการส่งมอบสู่ จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกนะครับ แต่ผมเองนั้น อาศัยว่าเราจับเรื่องของตลาดเป็นตัวกำหนด
ครับ
การทำ
อ๋อ
เพราะเนื่องจากการที่เราทำสละแล้วสามารถทดสอบตลาดว่ามันสามารถสามารถทดสอบตลาดว่ามันสามารถ ไปได้ดีคือมีเสียงตอบรับดี
ครับ
เราก็เอาแนวการทำแบบนั้นมากำหนดการปลูกของเรา
ครับ
คือ
อืม
ลูกค้ากินสละของเราประเภทนี้แล้วความรู้สึกว่าเขาชอบ พอเขาชอบปั๊บเราก็ต้องเอาสายพันธุ์แบบนี้เอามาจากต้นแม่แบบนี้ที่เขาชอบเนี่ย
ครับ
มาขยายแปลงปลูกนะครับ ที่เห็นเบื้องหลังที่เป็นแถวอย่างนี้
อ
มันเกิดืจากการนำ
ม
สายพันธุ์สละจากต้นแม่ต้นเดียวแล้วก็มาขยายปลูกเป็นแปลงเลย
อ๋อเป็นแปลงเลย
ใช่
จากต้นแม่ต้นเดียว
เราชอบเราชอบกินแบบไหน ลูกค้าชอบกินแบบไหน เราปลูกแบบนั้น
อ่า
อันนี้แหละที่มันเป็นความต่างจากที่อื่นนะครับ
ครับ
แล้วจากที่ได้ถามว่าทำไมถึงทำลักษณะ สวนสละที่มีความหลากหลายในหลายรูปแบบนะครับ
ครับ
คืออาจจะมีเรื่องของผลไม้อื่นๆ หรือว่าพืชผักหรือว่าเป็นไม้ อื่นๆที่ผมนำเสนอออกไปเนี่ย ก็ด้วย แรกเริ่มทีเดียวนะครับ ผมเองนั้นจับเรื่องของการการทำเกษตรผสมผสานนะครับ ในแนวเกษตรอินทรีย์นี่แหละ
อ๋อ เกษตรอินทรีย์ครับ
ครับ แต่ว่าพอเราดำเนินการไปสักช่วงหนึ่งในเรื่องของ การ ตอบโจทย์เรื่องของรายได้บ้าง
ครับ
บางครั้งเกษตรอินทรีย์หรือว่าเกษตรผสมผสานมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของ รายได้ที่เราต้องนำไปต่อยอดโครงการต่างๆที่ให้มันโตขึ้นตามลำดับ
ครับ ครับ
หรือไม่ถ้าเกิดว่าเรามีภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายในการที่เรายังต้องส่งลูกเรียนอยู่นะตัวนี้เป็นโจทย์หนักเลย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการปรับการทำเกษตรอินทรีย์หรือว่าเกษตรผสมผสานเดิมนั้น เราเองก็ต้องนำมาปรับให้มันสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องรายได้ด้วย
อืมใช่ครับ
สละอินโดในแนวคัดสายพันธุ์นี้แหละเป็นตัวที่จะสามารถทำให้เราสามารถตอบโจทย์ ตัวเลขเรื่องรายได้เข้ามาหนุนเสริมครอบครัวได้อีกทางหนึ่ง
ครับ ผมผมเคยกิน สลัดที่นี่แล้วก็เคยกินที่อื่นมันมีความแตกต่าง คือ หลายครั้งเมื่อเมื่อวานก็พูดกันเรื่องกล้วยหอมเนี่ยนี่ขอเปรียบเทียบหน่อยว่า
อืม
กล้วยหอมที่ขายอยู่ในท้องตลาดที่ปลูกกันโดยระบบไร่ที่มันใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
อืม
เมื่อมาเปรียบเทียบกับการปลูกกล้วยหอมของคนที่เล็กๆหมายถึงว่าแปลงแปลงเล็กๆปลูกผสมกับอย่างอื่นแล้ว
อืม
แล้วไม่ใช้ระบบสารเคมีเลย
อืม
ทุกที่สรุปเหมือนกันหมดว่าคนกินเนี่ยปรารถนาที่จะกินของคนที่ปลูกอินทรีย์และปลูกเล็กๆแบบนี้ อ่าตัว ตัวผลมันอาจจะไม่ใหญ่มาก
อืม
แต่ว่ารสชาติแตกต่าง
ครับ
เพราะก็จริงว่าเราคนคนกินเนี่ยก็ไม่ได้กินใหญ่นะเขากินรสชาติ
อืม
อันนี้ก็เลยกลับมาที่ของพิยุทธที่ผมเคยได้ชิม
อืม
ว่ามันมีความแตกต่างจริงๆอ่าว่า รสชาติกับสลัดทั่วไปเวลาเราซื้อตามแผงในตลาดอะไรทั้งหมดนะครับเรามากินของพิยุทธเนี่ยมันแตกต่าง
เออ
มันเกิดจากอะไร
ตัวสำคัญที่สุดคือ ในธรรมชาติของเรานั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่า กระบวนการคัดแยกไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์นะครับมันจะมีจุดเด่นของสายพันธุ์
อ๋อ
ตัวที่มาของ พืชและสัตว์นั่นแหละในในในการที่จะบอกลักษณะจุดเด่นของเขา
ครับ ครับ
ผมเองก็อาศัยหลักธรรมชาติตัวนี้แหละ เราไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการดัดแปลงหรือว่าการคิดค้นในเรื่องของเทคนิคทางด้านวิชาการเกี่ยวกับการเกษตรเลย
ครับ
แต่เราอาศัยหลักธรรมชาติในการคัดกรองสายพันธุ์
อืม
สละตัวไหนที่มีรสชาติโดดเด่นเราเองนั้นชอบส่วนตัวแล้วก็จริง แต่การที่ให้ คนอื่นชอบ
ครับ
หลายๆคนชอบ มันต้องทดสอบ
อ่า
ให้คนสิบคนกิน แปดคน เก้าคนต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าผ่าน
ครับ
ตัวนี้แหละผมจึงนำมาเป็นหลักในการทำ สวนสละอินโดครับ
อ๋อตรงนี้มันเป็นความแตกต่างเพราะว่าถ้าเป็นอย่างอ่าสวนอื่นๆนะครับเท่าที่เราเห็นก็คือว่า เอาเอาต้นพันธุ์มากี่ร้อยกี่พันก็แล้วแต่ก็ลงเลยแต่ของพิยุทธไม่ใช่นี่คือการคัด
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ ขั้นตอนแบบนั้นนั้นผมเคยผ่านมาแล้วเมื่อสิบกว่าปีก่อนที่เราเริ่มปลูกโดยที่ยังไม่มีหลักความรู้เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ก็คือโดยการเอาเมล็ดมาลงปลูกแล้วก็ เสี่ยงทายเอาเลย
ครับ
ด่านแรกต้องไปเจอก็คือเรื่องเพศ
ครับ
บางคนนี่ ถอดใจไปเลย
อ๋อ
เพศผู้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางครั้งเพศผู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีเลย
โอ้
ร้อยต้นได้ตัวเมียสองต้น นี่นี่คือด่านแรกนะจบเลย
ครับ
แล้วด่านที่สองต้องไปเจอก็คือเรื่องของรสชาติ
ครับ
เพราะตามพื้นฐานของหลักวิชาการการเกษตรที่ทุกคนพื้นฐานต้องรู้แล้วว่าการปลูกเมล็ดนั้นมีการกลาย
อืม
เพราะฉะนั้นด่านที่สองที่เราต้องเจอคือเรื่องการกลาย สละอินโดมีการกลายค่อนข้างที่เปอร์เซ็นต์สูงมาก
โอ้
การกลายในการที่เกิดลักษณะจุดด้อยก็คือฝาด
ฝาด
สำคัญที่สุดคือฝาด
ครับ
นั่นแหละคือจุดสำคัญที่สุดคือฝาดรสฝาด ส่วนตัวอื่นๆนั้นก็เป็นปัจจัยที่หนุนเสริมอย่างเช่นเรื่องของความเปรี้ยวความหวานเป็นตัวผนวกขึ้นมาแค่นั้นเอง
อื ม ครับ
ถ้าเกิดมีฝาดเด่นแล้วเนี่ยหวานก็ไม่สามารถที่นำมาช่วยได้เลยนะตรงนั้นเอง
อ๋อ ครับโอ้แสดงว่าไอ้วิไอ้วิธีการทำแบบที่พิยุทธทำเนี่ยมันช่วยในกระบวนการนี้ด้วย
ใช่ถูกต้องครับ ตัวนี้คือเป็นการกลั่นกรอง ถือว่าเป็นการกรองสายพันธุ์มาเพื่อการทำลักษณะเพื่อความสะดวกและก็เพื่อความง่ายต่อการทำตลาดธรรมชาติเลย
ครับ
เหมือนยกตัวอย่างแม่ค้าขนมจีนเนี่ยนั่งขายขนมจีนอยู่ในตรอกซอกซอยหรือว่าอยู่ตามบ้านตามข้างถนนแบบเนี้ย
ครับ
แต่เขาทำคุณภาพรสชาติค่อนข้างดี
ครับ
เขาทำน้ำยาดีน้ำแกงดีมีผักดีแล้วฝีมือดี
ครับ
คนกินรู้แค่คนเดียวส่งข่าวต่อกันถึงขายดิบขายดี
ใช่ ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดเรามีตัวตั้งต้นที่ดี
ครับ
วันไม่ว่าวันใดวันหนึ่งตลาดมันก็จะมาเอง
ใช่ใช่ครับผมผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าคือต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์เรื่องสุขภาพมันมันเริ่มเริ่มมาเอาจึงมาสักพักแล้วก็คนเริ่มใส่ใจมากขึ้นแต่ว่าในปัจจุบันคนเอาสะดวกแต่ว่ามันมีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่เห็นนะว่าไอ้ความเป็นอาหารปลอดภัยเนี่ยมันเป็นเรื่องปัจจัยสำคัญของชีวิตแล้วตอนนี้ผมเริ่มเห็นปรากฏการณ์บางอย่างครับเช่นคนที่จะกินกาแฟมากินในสวนกาแฟ
อืม อืม
จากกาแฟนี่เลยเพราะเขารู้สึกว่ามันมันได้ชัดๆเลยว่าเขากินกาแฟจากต้นไหน
ครับ อืม
สลาก็เหมือนกันถ้าเรามาเห็นสวนพิยุทธเนี่ยเราก็จะพบว่ามันสามารถที่จะออกแบบนิเวศพูดได้ง่ายว่าเวลาใครมาเห็นก็จะบอกนี่คือสวนรักโลกเพราะสุดท้ายแล้วมันมีความเป็นนิเวศที่ช่วยเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่เป็นอยู่อันนี้ส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ว่าหลายพื้นที่ครับหลายสวนที่พิสูจน์มาเวลาเราทำเรื่องระบบประสานระบบนิเวศอย่างเงี้ยรสชาติเนี่ยมันจะอร่อยและมันมีความปลอดภัยเพราะว่าส่วนนี้ก็ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะครับที่จะนำมาสู่สวนสละเพราะฉะนั้นการบริโภคเนี่ย นอกจากมั่นใจเรื่องความปลอดภัยแล้ว รสชาติเนี่ยมันมีความแตกต่างแล้วคนจะมา ผมเชื่อว่าสวนพิยุทธคนจะมาเพราะว่า
ครับ
<laughs> เท่าที่เท่าที่ดูอะครับ แน่นอนว่าผมก็ไม่ได้ดูทั่วแล้วแต่ว่าเท่าที่ดูเท่าที่เห็นเนี่ย มันไม่ได้มีคนที่ทำแบบนี้เยอะ
ใช่
มันมีน้อยกว่าน้อยครับ
น้อยครับน้อยนะผมถือว่าแนวทางแบบนี้บางคนเขามองว่ามันมันมันเกิดความยุ่งยาก
ครับ
มันใช้ระยะเวลานะครับ ผมเองนั้นคือก็คือลองผิดลองถูกแล้วก็เริ่มจากกระบวนการคิดของตัวเองในการคัดสายพันธุ์นะครับ จากแม่ต้นเดียวเราจะให้ได้หลักร้อยในเมื่อ ห้าหกปีก่อนนะครับ องค์ความรู้เราไม่มากพอแต่ถามว่าปัจจุบันถ้าเกิดว่าเรามีต้นแม่ต้นเดียวให้ได้หลักร้อยเราทำได้
ครับ
เวลาสั้น เพราะว่าหนึ่งเราผ่านเรื่องของการเก็บองค์ความรู้ตัวนั้นไว้แล้วในตัวเราแล้วว่าเราสามารถทำได้ แต่การที่เราทำให้มันโตมาทำช่วงระยะเวลาในการเรียนรู้กับมันด้วยนั้น
ครับ
ถามว่าใช้เวลาเยอะจริงๆนะครับ ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเองก็ มาถึงช่วงระยะเวลานี้ก็พอที่จะเริ่มแค่ความรู้สึกว่าเออมันจาก ถนนฝุ่นดินแดงก็เริ่มเห็นถนนลาดยางขึ้นมานิดหน่อยแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ทำนองนั้นมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องของวิธีการที่เราทำเองนั้นก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะประเนือ ผนวกกับเรื่องของ สิ่งแวดล้อมก็เป็นส่วนสำคัญนะผมเองนี่ไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ อาศัยการตัดนะแต่ก่อนก่อนจะมี ลักษณะเป็นสวนที่โล่งๆแบบนี้นะครับมีหญ้าเต็มหมด
ครับ อ๋อ
หญ้ามีตั้งแต่หญ้าคาหญ้าตามลำดับชั้นเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือช่วงสละต้นยังเล็กๆอยู่นะครับ ช่วงแสงเขาจะจะจะส่องลงพื้นนี่มาก
ครับ
แต่พอสละก็เริ่มโตปั๊บเนี่ยหญ้าเขาก็เริ่มอด
เรื่องหมายไป
อดหายไปเองเลยนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจว่า เราจำเป็นต้องกำจัดหญ้าในช่วงนี้ไม่ไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็น
ข้อจำกัดที่ที่สุดในในในการทำครั้งแรกๆก็คือเรื่องน้ำ
เรื่องน้ำ
น้ำอย่าให้ขาดนะครับเพราะฉะนั้นการทำเกษตรถ้าเกิดเราเกื้อหนุนต่อเรื่องของปัจจัยเรื่องน้ำเรามีแหล่งน้ำเราสามารถดูแลแหล่งน้ำให้มัน
ครับ
<coughs> มีใช้ตลอด ทั้งทั้งปีทั้งฤดูกาลได้นี่ก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่อีกโจทย์หนึ่งเหมือนกันนะครับ
ทั้งปี ครับ
เรื่องน้ำ
สิบปีสิบปีสิบปีแห่งความพยายามสิบปีแห่งความดีไซน์นิเวศเอาก็จริงแล้ว คนที่ไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ครับเขาอาจจะรู้สึกว่าสิบปีมันนานไปเขาก็ต้องทำให้ไว
อืม
แต่ว่าไอ้สวนแบบนี้ครับมันเป็นสวนแห่งความพยายามคือนอกจากจะใส่ใจเรื่องผลผลิตแล้วใส่ใจนิเวศด้วย
อืม
ถามพี่ยุทธว่าตอนนี้ พี่ยุทธ ทำคลิปบ่อยมากนะครับ <laughs> แล้วก็ ผมก็ตามเกือบทุกคลิปแหละ
อ่าครับ
ดินแดนแห่งความหวานนะครับในในชื่อ
ครับ
Facebook เนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วมีคนบอกผมนี้ครับว่านี่คือการนี่คือการทำการตลาดที่ถูกต้องที่สุด เพราะอะไรครับเพราะทำให้คนเห็นในเกือบทุกกระบวนการที่อยู่ในสวนด้วยซ้ำไปไม่ได้ไปโชว์ผลอย่างเดียวว่าได้ผลออกมาแล้วสวยยังไงแต่ว่าทำให้เห็นว่ากว่าจะมันจะเป็นผลเนี่ยทำยังไง ผลตอบรับเรื่องเรื่องเรื่องการนำเสนอเป็นยังไงบ้างครับ เรื่องการปลูกสละ
เรื่องการตอบรับนะผมมองว่า สละอินโดนั้นเป็นพืชตัวใหม่นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นพืชผลไม้ที่เป็นของบ้านเราโดยตรงนะครับมีคนทำในบ้านเราหลายปีแล้วนะครับก็อายุสวนเก่าๆก็ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว ตรงนั้นก็เป็นอาจจะเป็นกรอบแคบๆในเรื่องของคนที่รับรู้เรื่องสละอินโดแต่ว่าถ้าเป็นบุคคลภายนอกนะครับในเมืองไทยเราเนี่ย คนยังไม่ไม่รู้จักสละอินโดอีกเยอะ
ครับ
สังเกตจากการนำเสนอเรื่องราวของผมสู่ใน Facebook ในโซเชียลเนี่ยก็มีคำถาม เกิดขึ้นมากมายนะครับว่าเออมันคืออะไรกันแน่มันคือ
ครับ
ต้นหวายมันคือต้นอะไรกันแน่ที่มีหนามเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ยังถือว่าเป็นเป็นกระบวนการ การนำเสนอที่ที่ยังใหม่อยู่นะครับแต่สำหรับ คนที่เขารับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับลักษณะแบบนี้มันจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ้ย ที่เขานำเสนอมันเราไม่เคยได้ยินแบบเนี้ย มันไม่เคยได้ยินเลยเรื่องราวแบบนี้นะครับว่าเออ สละที่ ไม่มีด้วยเลยสละที่ไม่มีรสฝาดเลยตั้งแต่ผลเล็กๆขนาดเท่าใบก้อยเนี่ยไม่มีด้วยมีด้วยเลย เรารับรู้แต่ว่าสละมันต้องมีฝาดเนี่ย
ใช่
มันเป็นแบบนั้นไปนะครับ แต่สำหรับคนที่เขามีองค์ความรู้หรือว่าเขาสัมผัสหรือว่าเป็นคนที่ทำสวนสละอินโดอยู่แล้วเป็นทุนเดิมหรือว่ากำลังเข้ามาจับสละอินโดนั้นเขา เฝ้า เขาเฝ้าติดตามผม
ครับ
เพราะว่าผมเองนั้นถอดบทเรียนทั้งในแง่เรื่องของ ส่วนที่เป็น จุดที่ผมก็เรียกว่าเจ็บตัว
ครับ
ผมเคยมีบทเรียนกับสิ่งเหล่านี้แล้วว่าผมไปเจอแล้วมันเกิดไม่ใช่ทางทางที่ถูกต้องผมก็นำเสนอนะผมไม่ได้เสนอในมุมที่เป็นมุมแง่ดีอย่างเดียวผม ชี้ให้เห็นถึงจุดด้อยจุดที่ไม่ควรกระทำด้วยเพื่อให้เขาได้ประกอบในการนำไปพิจารณาประกอบการเรียนรู้และก็ประยุกต์ใช้
อื ม ครับ ครับ อ๋อ ผมเห็นว่ามันมี คนมาสั่งจองในตอนไลฟ์สด การขายของพี่ยุทธเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
สำหรับเรื่องภาวะตลาดนะครับผมเองนั้นได้ทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนมานะครับก็คือผมเองนั้นตั้งแต่เริ่มคัดสายพันธุ์นั้นนั้นผมทดสอบตลาดก่อน
อ่า
ช่วงแรกๆก็อาจจะมีการให้ชิมก่อนเลยนะผมลงทุนแบบ
ครับ
เคยทำการชิมสี่ภาคห้าภาค
ครับ
โดยใช้รูปแบบว่าผมมีสละให้แต่ตัวแทนแต่ละภาคนั้นชิมคนละห้าผลผมส่งให้ฟรีแต่ขอให้สะท้อนเรื่อง
อืม
ความจริงแล้วก็ไม่ต้องมีลักษณะที่ต้องแบบ ต้องอวยต้อง ให้ลักษณะ ในเชิงบวกเท่าไหร่คือถ้าเกิดเรามีข้อมูลในเชิงลบก็ให้แสดงออกมาให้ได้เต็มที่นะครับผมเองก็ส่งสละไปเกือบทุกภาคเลยนะให้ตัวแทนแต่ละภาคเพื่อที่จะให้คนกินแต่ละภาคนั้นลองรับความรู้สึกเพราะว่าความชอบโดยลักษณะของคนแต่ละพื้นถิ่นมันมันอาจจะย่อมมีความแตกต่างบางพื้นที่อาจจะชอบหวานเด่นบางพื้นที่อาจจะชอบชอบหวานอมเปรี้ยวบางพื้นที่อาจจะรับฝาดได้ประมาณหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับผมเองก็ทดสอบแล้วหลังจากนั้นก็ได้ผลตอบรับกลับมาว่ามันอยู่ในเชิงบวกหลังจากนั้นผมเริ่มขยายเลย
ครับ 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 อืม
เริ่มขยายการทำการทำแปลงเลยหลังหลังหลังจากนั้นแล้วหลังจากนั้นพอเริ่มให้ผลผลิตมาผมก็เริ่ม ที่จะเริ่ม ตั้งการขาย
ครับ
อาจจะครั้งละทีละห้าโลสิบโลเพื่อที่ต้องการปูตลาดให้คนได้ ชิมมากมากขึ้นนะครับผลตอบรับค่อนข้างที่จะอยู่ในแนวบวกตลอดเลย
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นพอผลผลิตออกมาเยอะๆมามาปั๊บเนี่ยผมก็ ก็เริ่มสร้างช่องทางเรื่องของลูกค้าประจำ
ครับ
ทำยังไงก็ได้ที่เราเป็นเกษตรกรตัวเล็กๆสวนเล็กๆเนี่ย ให้เรามีเวลาทำแปลงได้เต็มที่แล้วก็มีเวลาในการไปยุ่งยากเรื่องกับการจัดการตลาดเนี่ยให้น้อยที่สุด
ครับ
ผมว่ามันจะเหมาะนะครับเพราะเราเองก็ไม่ได้มีการจ้างงานในแปลงการที่เรามีเวลาทำทำเต็มที่แล้วก็มีตลาดเข้ามาแบบง่ายๆเป็นตลาดที่เป็นธรรมชาติเนี่ยความรู้สึกว่ามันมันจะทำได้ดีกว่าทำนองนั้นแหละครับ
ครับ
การที่เรามีลูกค้าประจำเราขายกันแบบเพื่อนเราขายกันแบบมิตรภาพแล้วก็ขายกันแบบลูกค้าประจำทุกปีเนี่ยเราทำตลาดง่ายเขาก็อาศัยพอเราสื่อสารว่าปีนี้สละอินโดเริ่ม
อืม
บางส่วนจะเริ่มออกแล้วนะครับ ทุกคนเริ่มมีออเดอร์เข้ามาหนูขอจองสองโลสามโลสี่โลห้าโลก็ไปตามลำดับขั้น
ครับ
มันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็สอดคล้องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรา เราต้องขอบคุณคนที่เขาสนับสนุนเรามาในแนวทางนี้ด้วยนะครับว่าทำให้เกษตรกรนั้นมีส่วนในการอยู่ได้ด้วยในการทำแปลงแล้วก็ทำการตลาด
ครับ ผลผลผลิตที่มีกับกับยอดจองตอนนี้เป็นยังไง balance กันไหมครับสมดุลกันไหมครับ
ผมเองนั้นคือตอนนี้คือเหมือนปีที่แล้วนะครับคือยอดผลผลิตนั้น ขาดนิดๆขาดนิดๆคือคนสามารถสั่งซ้ำรอบสองรอบสามได้
ครับ อ๋อ
แต่ว่าเราก็หมดฤดูกาลซะก่อน
ครับ
แต่ปีนี้นั้นก็คือมันอาจจะยังกำหนดไม่ได้เพราะว่าตัวฐานการปลูกสละเราเพิ่มขึ้นมาบางส่วนสละหนุ่มๆก็เริ่มติดผลขึ้นมาบางส่วนในขณะที่ฐานลูกค้าเก่าเราอยู่นั้นรองรับกับปริมาณผลผลิตของปีที่แล้ว
ครับ
แต่ปีนี้เราก็ต้อง ค่อยๆจัดการเรื่องของความสมดุลระหว่างผลผลิตกับ กับ ความต้องการและก็ภาวะตลาดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่อนาคตนั้น สละทั้งแปลงนั้นนะครับ มันก็อยู่ในปริมาณที่เราตั้งไว้ในใจแล้วว่าขนาดปีนี้ ปีที่แล้วมีฐานอยู่ขนาดนี้ ถ้าเกิดว่ามันสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยมันควรอยู่ประมาณไหนนะครับ เราเองก็ต้องพยายามที่ต้องสื่อสารที่ต้อง สร้างความการรับรู้ของตลาดรองรับไว้ด้วย
ครับ
ไว้ล่วงหน้านะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องมองไปข้างหน้าด้วย
อืม ครับ คือคือเกษตรเกื้อกูลเนี่ยเราเรามีคำขวัญอยู่สามอันนะครับ
อืม
คิดค้น เพราะว่า เดี๋ยวนี้ถ้าเราไม่คิดค้นเนี่ยนะครับคือไม่มีปัจจัยของผลิตของตัวเองไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืชหรือพันธุ์สัตว์เนี่ย เราจะตกเป็นแรงงานของบรรษัทใหญ่
อืม
เทคโนเทคโนเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเทคโนโลยีที่เป็นแบบความก้าวหน้าในทางวิทยาศาสตร์ไงแต่มัน
อืม ครับครับ
มันถึงความรู้ที่หลากหลายและการตลาดว่าพี่ยุทธกำลังทำครบ
อืม
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับ ตรงเนี้ย พัฒนาพันธุ์นะครับววิธีการของตัวเองนะครับมีการสื่อสารตามตามตลาดแล้วก็จะมีลูกค้า
ใช่
เป็นของตัวเองอยู่ซึ่งผมคิดว่าในพื้นที่พัทลุงเนี่ยถ้า เกิดแบบนี้ขึ้นเยอะๆนะครับไม่ว่าจะไกลจะปลูกอะไรก็ตามเช่นกำลังจะไปดูสวนทุเรียนที่เขาทำอินทรีย์อย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากพูดเรื่องความปลอดภัยแล้วนะครับ เวลาเราทำเกษตรแบบใช้ธรรมชาติเนี่ยมันหมายถึงการลดต้นทุน
อืม
ซึ่งต้นทุนเป็นหัวใจสำคัญเลยของการเกษตรครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เพราะว่าเหมือนตอนนี้ครับเราพูดได้ง่ายว่าเราปลูกทุเรียนกันเนี่ยต้นทุนมีทุกวันนะครับโดยเฉพาะเรื่องยาเนี่ย
อืม
ทีนี้พอไป หัก ลบกลบหนี้กับการขายผลผลิตซึ่งในอนาคตไม่รู้มันจะถูกหรือเปล่าเพราะปลูกกันเยอะเนี่ยนะครับ
อ่า
ตรงนี้ต้นทุนมันมีปัญหาแต่ว่าคนที่ปลูกอินทรีย์เนี่ยต้นทุนเป็นศูนย์ เพราะว่าเขาใช้ธรรมชาติเลี้ยงนะครับคือไม่ไม่ทำลายระบบธรรมชาติในสวนเนี่ยพอต้นทุนเป็นศูนย์นะครับก็ขายถูกกว่าก็ได้แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ทุเรียนที่ปลูกต้นทุนเป็นศูนย์หรือทุเรียนอินทรีย์ราคาจะสูงกว่าท้องตลาดเสมอ
อืม
และก็จะมักจะมีคนจองหมด
ครับ
เสมอ
จริงจริง
มักจะไม่เหลืออยู่ในตลาดครับ
จริงครับจริง
เพราะนี่ผมคิดว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ที่ผมได้ไอ้วิถีแบบนี้ครับมันยืนยันว่า มันสามารถ สร้างรายได้ ได้จริง
อืม
แล้วอาจจะมั่นคงแน่นอนกว่าด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ
จริง จริงครับจริง
เหมือนเหมือนที่พี่ยุทธกำลังทำอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีความสำคัญที่ เราทำยังไงให้ วิธีคิดเรื่องของการคิดค้นเรื่องของเทคโนแล้วก็การทำตลาดด้วยตัวเองของเกษตรกรซึ่งเวลาทำตลาดเราดูตัวอย่างของพี่ยุทธได้เลยนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าเราโฆษณาขายผล แต่ว่าการทำตลาดที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดคือทำให้เห็นกระบวนการทุกกระบวนการที่ที่พิยุทธทำอยู่
ถูกต้องครับผมจะเน้น ผมเน้นแบบนี้ครับก็คือจะไม่มีจะไม่เห็นผมโฆษณาขายว่าวันนี้ผมมีสละ สิบโลใครต้องการบ้างใครต้องการกิโลไม่มีผมจะเน้นนำเสนอเรื่องราวสร้างความแตกต่างแล้วก็กระบวนการทำแต่ละขั้นตอนให้เห็นแล้วหลังจากนั้นมันจะเกิดคำถามและเกิดความสนใจว่าเอ๊ะ
ครับ ใช่
นี่คนนี้มันมีตัวตนจริง ๆ แล้วก็รู้แนวทางมันมันชัดเจนแล้วก็รู้สึกเห็นถึงกระบวนการตลอดตั้งแต่การริเริ่มจนได้รับผลผลิตตรงนี้สำคัญที่สุดครับ
ครับ นี่คือหัวใจของการทำการตลาด ไม่ใช่การโฆษณาขายผลิตภัณฑ์
ถูกต้อง
แต่ทำให้ผู้บริโภคเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่จะได้รับประทานหรือบริโภคลงไปเนี่ยตั้งแต่ดินตั้งแต่กระบวนการทำตั้งแต่การใส่ใจทั้งหมดเนี่ยทำเองหมดเลยนี่คือการตลาดที่ทรงประสิทธิภาพครับที่พิยุทธทำให้เราเห็น แล้วก็ทำได้ด้วยตัวเกษตรกรเอง จากโทรศัพท์หนึ่งอัน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นี่คือความสุดยอดครับ